เสี่ยหมานในหน้าพารวย มีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย เสี่ยหมานฮาตลอด
ครับสวัสดีครับมาเจอผมช่องเสี่ยสมานฮาตลอดวันนี้พามาชมที่ดินร้อยแปดสิบหกตารางวา ในตัวเมืองจังหวัดนครนายกครับพี่อันนี้ติดทางสาธารณะคอนกรีตแบบนี้เลยร้อยแปดสิบหกตารางวาเจ้าของขายตารางวาละ แปดพัน บาทครับตารางวาละ แปดพัน บาทแปลงนี้น่าสนใจมาก
Okay.
ห่างตัวจังหวัดนครนายกแค่ กิโลเดียวพี่เดินดอกดอกถึงแล้วแล้วก็ห่างจาก ศาลากลางห้าง โลตัสนะประมาณสองกิโลฮะไม่ไกลการเดินทางสะดวกอยู่เหมือนอยู่ในเมืองนะฮะแปลงนี้ เนื้อที่ของเราก็ด้านนี้นะครับ การเดินทางก็กรุงเทพนครนายกครับ แปดสิบโลถึงแปลงครับใช้เวลาไม่เกินชั่วโมง สิบนาที
Okay.
ครับเดี๋ยวพาชม ด้านแปลงนะครับ ขวามือครับผม ครับด้านนี้ก็จะติด ดูนะฮะรั้วบ้านหลังนู้นเลย แล้วก็มาหาผมเลยพี่ ที่ผมยืนนู่นนะรั้วบ้านหลังนู้นเลย ติดทางสาธารณะคอนกรีตน้ำไฟประปาพร้อมครับ อันนี้อยู่ที่ในตัวเมืองจังหวัดนครนายก
Okay.
ไม่ไกลจากโรงพยาบาลไม่ ไม่ไกลจากสถานที่ ท่องเที่ยว แปลงนี้น่าสนใจฮะเหมาะอยู่กับการอาศัย นี่ครับเนื้อที่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ตารางวาละ แปดพัน ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหกตารางวา <laughs> เกือบสองงานเลยพี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวแปลงนี้ฝากไว้แค่นี้ฝากกด ติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับ เดี๋ยวมาเจอแปลงหน้าครับสวยๆหลายแปลงติดตาม ครับผมครับสวัสดีครับ